เราให้เห็นเลยครับนี่มะละกอทั้งหมดนี้กี่ต้นนี่
ทั้งหมดนี่อยู่ 1,700
โอ้โหสุดยอดเลยครับอาทิตย์หนึ่งเก็บ
ไม่มี สองครั้ง
2 ครั้ง
บางครั้ง
ครั้งละ2 ตัน1 ตัน 1,000 กิโลอาทิตย์หนึ่งได้ 40,000 บาทนี่เป็นไงครับท่านผู้ชม
อาทิตย์ละประมาณ 40,000 เรานะไม่ต้องเรียนสูงแค่เรียนรู้พอ
โอ้มันมองไปว่ามันชื่นใจ
<laughs> ใช่ไหม
ชีวิตปลอดภัยไปได้สวย เกษตรขั้นเทพจำไว้ ผลิตภัณฑ์ดูแลพืชและดิน เกษตรขั้นเทพสู่ท้องถิ่น เกษตรกรทั่วแดนไทย ดีต่อแวดล้อมสุขภาพคนปลอดภัย ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน
สวัสดีครับ จำไม่ได้เลยนึกว่าสาวๆที่ไหนมายืนข้างรถ โอ้ยปลูกมะละกออะไรดกขนาดนี้ นะครับวันนี้เรามาดูมะละกอห้องพี่แจ๋วกัน
ค่ะ
ต้นกี่เดือนแล้วพี่เนี่ย
9 เดือนพอดี
9 เดือนพอดีจากที่เราคุยกันตลอดใช้ตั้งแต่ขุดหลุมปลูก
เมื่อวันที่ 8 ใช่ ใช่
ใช้วีล่าป้องกันเชื้อราที่หลุม
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็มาใช้ตัวบำรุงดิน
ใช่
ทำครบทุกอย่างเลยนะครับทำครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราเข้าไป ดู
ดูได้เลย
อันนี้ตั้งแต่เรา ผมนึกว่าพี่ขุดทำเป็นร่องนั้นเนี่ยคือ
ไม่ได้ทำที่ดินเนี่ยมันไม่ได้แฉะเหมือนวันที่อื่น
ก็ดินมันก็สามารถถ่ายเทน้ำไปได้ปกติ
ได้
เราให้เห็นเลยครับนี่มะละกอ6 เดือน นะครับมะละกอเนี่ยจะเก็บไปได้นะครับ8 เดือนเต็มๆนะครับ
ใช่
8 เดือนเต็มๆเก็บยาวไปเลยตีว่าปีกว่าถ้าลงทุนไปครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าเราทำมะละกอแบบว่าไม่เป็นเชื้อราหรือว่าไม่เป็นไวรัสเนี่ยได้เก็บยาวเลยเนาะพี่เนาะ
ยาวประมาณ2 ปี 2ปี 3ปี
นี่ดูนะครับดูทุกต้นนี่ไม่มีแว่งเลยก็คือว่าไม่เป็นเชื้อราเลยขนาดอากาศฝนตกไม่ได้หยุดนะครับวันนี้เราให้เห็นเลยว่าการทำมะละกอนะครับของพี่แจ้ว
ว่าราคาดีไหมดีเพราะว่าตอนนี้ไปก็เอาไปครั้งละ2 ตัน
2 ตัน
2 ตัน 2 ตันกว่า
อาทิตย์หนึ่งได้ 40,000 บาทนี่เป็นไงครับท่านผู้ชม
อาทิตย์ละประมาณ 40,000
อาทิตย์ละ 40,000
อันนี้ยังแค่ราคามันยังถูกอยู่นะเดี๋ยวช่วงที่ว่า
สิงห้า
มันจะแพงสิงหา มันก็จะขึ้นไป40 30 40 50
มันกี่ลูกโลนะ2 ลูก
ลูกละโลกว่ามันตัน
โอ้ ลูกละโล
อันนี้เกรด A นะ
นี่เกรดเอนะลูกละโลกว่า
เกรด A เกรด A เนี่ยอย่างเงี้ยลูกละโลกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถ้า20 บาทนี่ได้ลูกละ30 กว่าบาทแล้วนะแต่ว่าถ้า60ก็ได้เกือบ100
เนี่ยนี่โลฟ้า
ใช่อันนี้ก็เก็บได้
ก็ตีว่าลูก20 บาทอะเนี่ย 20 กว่าบาท
20 กว่าบาท ใช่
แล้วคิดดูอะ อาทิตย์หนึ่งเก็บ
สองครั้ง
2 ครั้ง
บางครั้ง
ครั้งละ2 ตัน 1 ตัน
บางครั้ง
1,000 กิโลนะครับ
บางครั้งก็2 ตันกว่า
บางครั้งก็2 ตันกว่าท่านผู้ชมลูกนี่โคตรสวยเลยนะ
ผิวก็สวย
โอ้โหผิวเพิ่มนี่เนียนไปหมดเลยอะ
แม่ค้าเขายังบอกว่าผิวสวยมาก
นี่นะครับเราไม่อยากจะเชียร์สินค้าเราเลยนะแต่ก็ต้องพูดถึงว่าซิกมาเฟิร์สของเรานี่นะ ผิวนี่เนียนมาก
เนียนสวย
โอ้โห เนี่ยทุกลูกอ่ะเนียนหมด
ดูดิไปได้ดูได้เลยเหมือนกันหมดทุ
เบอร์เดียวกันหมดเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมวันนี้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรเทพนะครับสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดจริงนะครับบางครั้งเราไม่ได้ไปถ่ายทุกพืชเพราะว่าเราไปไม่ทันเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรนะครับนำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเราไปใช้ในส่วนในแปลงของท่านแล้วถามว่าพี่แจ้วเนี่ยทำมาเนี่ยครับเนี่ยเดือนนี้นะเก็บยันชนเดือนเนี้ยก็คือคืนทุนแล้วจากที่ลงทุนตั้งแต่เริ
กชนิด ตั้ง เริ่มปลูก่
มปลูกขุดหลุมปลูก
ยัน 9เดือน
9 เดือนนะครับเนี่ยเก็บอีกแค่ชนเดือนเนี้ยก็คือว่าคืนทุนทั้งหมดที่ลงทุนไป
คืนทุน ที่เหลือคือกำไร
นอกนั้นเหลืออีกเวลาที่เก็บอีก7 เดือนเต็มๆกำไรทั้งนั้นนะครับนี่ดูนะครับดูทุกต้นนี่ไม่มีแว่งเลยก็คือว่าไม่เป็นเชื้อราเลยขนาดอากาศฝนตกมาได้หยุดถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยใช้ขี้ไก่ขี้วัวสารพัดขี้นะครับบอกได้เลยคุณไม่รอดแน่เพราะแต่ที่เนี้ยเราเน้นย้ำเลยบอกพี่เขาบอกว่าพี่อย่าใส่นะขี้ไก่ขี้วัวถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับในวันข้างหน้ามันจะต้องเจอเชื้อราเนาะ
2 ปี 3 ปี ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่ค้นวัตถุดิบอย่างนั้นเข้ามาในตัวในแปลงเราไม่ให้มันเป็นเชื้อรามันก็จะไม่เป็นแล้วเราป้องกันมันมาเรื่อยพี่เขานี่ขุดลุ่มเสร็จปุ๊บเขา
มันต้องเกิดเชื้อรา เอาไอ้นี่ไอ้แร่อะไรนะ
บอก แล้วโดนไม้
แร่ผลไม้ของไอ้เกษตรขั้นเทพอะมาฉีดหลุม
ก็ แล้วก็เอาวีร่ามาฉีดป้องกันเชื้อรา
ใช่
นะครับพี่เขาก็บอกว่าต้นมันงามดีมากเลยตอนนี้เขาออกติดดอกออกผลแล้วเราสังเกตนะต้นถ้ามันป่วยอ่ะมันจะป่วยข้างบน
ใช่
ใช่ดูใบมัน
ดูใบ
ดูยอดข้างบนนี่ถ้ามันป่วยมันจะป่วยเนี่ยคอบนไอ้คอล่างมันจะพัดใบไปเรื่อยเนี่ยบางคนเห็นว่าโอ้กิ่งมันแห้งเดี๋ยวเขาต้องเอาออก
ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ไม่ออกก็ร่วง
ไม่ออกก็ร่วง
ไม่เกินอาทิตย์มันก็หลุดเอง
มันจะพัดชั้นไปเรื่อยๆ
มันจะผลัดชั้นไปเรื่อย
เดี๋ยวคนไม่เคยเจอดราม่าอีกโอ้เกษตรเทพก็ใช้แล้วทำไมใบเป็นอย่างนั้นเปล่ามันเป็นไปอย่างนี้ถ้าเบอร์เดียวกันหมดเลยนะ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เบอร์เดียวกันหมด
ส่งเอหมดเลยอะ โอ้ดูดีนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม
สวย
โคตรสวยอะ
บึกเลยนะ
โอ้บึกเลยอะ
อืม
นี่เราผ้าลูกที่ทรงถามว่าทรงเนี้ยได้ไหมทรงเนี้ยถือว่าไม่สวยสำหรับเรา
ไม่ ไม่สวย
แต่ว่าเขาก็เอา
เอา
เอาหมดนะครับ
เอาหมดน้ำ
โอ้นี่นะครับ
แดงแดงแจ๊ดเลย หวานเขาแหละ
หวานนะ
หวานจนผิวเลย
หวานกรอบ
นะ
หวานฉ่ำแล้วเนี่ย
หวานฉ่ำ
ขนาดนี้เอามาจากขาต้นนะ
ขนาดว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วมันไม่
ไม่ลืมต้น
ลืมต้น
อันนี้ครับมะละกอฮอแลนด์นะครับส่วนของพี่แจ๋วนะครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้ใครอยากจะทำมะละกอนะครับเข้ามาพูดคุยแล้วมาดูวิธีการทำก่อนอย่าเพิ่งตั้งหน้าตั้งตาที่จะปลูกเลย
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย